สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะกับคุณครูลักษ์เองค่ะ วันนี้คุณครูลักษ์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องหลักการวาดภาพจากประสบการณ์ค่ะ เนื้อหาสาระความรู้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูลักษ์มีเกมเปิดแผ่นป้ายทายซิอะไรเอ่ยมาให้เด็กๆทายกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆเลือกแผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายปลาวาฬใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีภาพอะไรซ่อนอยู่ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ เด็กๆเลือกมาอีกหนึ่งแผ่นป้ายค่ะ แผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้าย ยีราฟใช่ไหมคะ แผ่นป้ายยีราฟ เด็กเห็นอะไรหรือยังคะตอนนี้ ครูล่าเห็นเหมือนคนกำลังสาดน้ำกันอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆทายซิว่าเป็นภาพเหตุการณ์ใดคะลูก เป็นภาพเหตุการณ์ เล่นน้ำสงกรานต์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภาพกันเต็มๆนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพเหตุการณ์ตอนเล่นน้ำสงกรานต์นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ การวาดภาพจากประสบการณ์นะคะ ลักษณะของภาพก็คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่เราเกิดความรู้สึกประทับใจหรือว่าเป็นภาพติดตาของเรานั่นเองค่ะ จนเราเนี่ยอยากจะถ่ายทอดออกมาให้เป็นภาพนั่นเองนะคะ เด็กมาดูค่ะ ภาพวาดเหตุการณ์ทั่วไป ภาพวาดเหตุการณ์ทั่วไป ลักษณะของภาพนะคะ ก็คือภาพที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และทำให้เราเกิดความรู้สึกประทับใจ เช่น ภาพเหตุการณ์น้ำท่วม สำหรับคุณครูลักษณ์นะคะ ภาพเหตุการณ์น้ำท่วมนี่ ที่คุณครูลักษณ์เนี่ยประทับใจนะคะ ก็คือ คนไทยเนี่ยช่วยเหลือกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริจาคของนะคะ หรือว่ากำลังพายเรือไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ติดอยู่บนหลังคา อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ ภาพเหตุการณ์โควิด-19 ส่วนประกอบของภาพเหตุการณ์โควิด-19 เนี่ย แน่นอนว่าต้องมีตัวเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นภาพที่คนกำลังใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หรือว่าเป็นภาพที่คนกำลังฉีดวัคซีน หรือว่าเป็นภาพหมอพยาบาลนะคะ ที่กำลังช่วยเหลือคนไข้นั่นเอง ต่อไปค่ะ ภาพการแข่งขันกีฬาแน่นอนว่าก็ต้องเป็นภาพที่คนกำลังแข่งขันกีฬาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีเนาะที่เราเนี่ยเคยแข่งขันกันนะคะ แล้วก็ภาพหาปลา ภาพเล่นน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของภาพกันนะคะ ภาพแรกคือภาพช่วยกันหาปลา แน่นอนว่าในภาพนี้เนี่ยจะต้องมีคนกำลังจับปลาอยู่ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มีเด็กคนนึงเนี่ยกำลังจับปลาอยู่ ส่วนเพื่อนๆที่เหลือนะคะ ก็กำลังเล่นน้ำนะคะ เหมือนแบบเป็นกองเชียร์นะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ ภาพช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ ภาพช่วยกันปลูกต้นไม้ แน่นอนว่าก็ต้องมีคนที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขาปลูกต้นไม้ที่ไหนคะลูก มีคนตอบว่าป่าชายเลนใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เขากำลังปลูกต้นไม้ที่ป่าชายเลนนะคะ ปลูกต้นโกงกางนั่นเอง ต่อไปค่ะ ภาพช่วยคนชราข้ามถนนนะคะ จุดเด่นของภาพเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่กำลังช่วยกันข้ามถนนนะคะ ก็คือเด็กที่กำลังช่วยคนชราข้ามถนนนั่นเอง ภาพต่อไปค่ะ ภาพสถานการณ์โควิด-19 เห็นไหมคะ ดูจากสีสันแล้วเนี่ย เป็นภาพที่กำลังมีความสุข หรือว่าเป็นภาพที่กำลังเศร้านะ แน่นอนว่าต้องเป็นภาพที่กำลังมีความสุขอยู่ใช่ไหมคะ ด้วยในเรื่องของสีแล้วเนี่ยนะคะ เป็นสีที่สดใสสวยงามมากๆนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกสดใสรู้สึกมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพจากประสบการณ์ ภาพจากประสบการณ์นะคะ ก็คือภาพที่เราเนี่ยได้สัมผัสหรือว่าเป็นภาพที่เราเนี่ยเคยได้ทำมาแล้วนั่นเองนะคะ จนเกิดความประทับใจ เกิดความทรงจำนั่นเองนะคะ เช่นไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ หรือว่าจะเป็นภาพการได้รับรางวัลต่างๆนะคะ หรือเหตุการณ์ในห้องเรียน ในโรงเรียน ภาพไปเที่ยวทะเลนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ ภาพได้รับรางวัล แน่นอนว่าจุดเด่นของภาพนี้เนี่ยก็ต้องมีคนที่กำลังมอบรางวัลให้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ภาพช่วยเหลือสังคมเก็บขยะ ในภาพนะคะก็จะประกอบไปด้วยคนที่กำลังเก็บขยะอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพเที่ยวทะเล ในความทรงจำของเด็กๆเนี่ยตอนไปเที่ยวทะเลเนี่ยเป็นแบบไหน หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคย ไปเที่ยวทะเลแบบขี่เรือใช่ไหมคะ ขี่เรือบานาน่าโบ๊ทใช่ไหมคะ หรือว่าเล่นห่วงยางนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพหลังเลิกเรียนนะคะ ความทรงจำของเด็กๆเนี่ย ภาพหลังเลิกเรียนเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะครูลักษ์เชื่อว่าเด็กๆเนี่ย เกิดความรู้สึกดีใจเนาะที่ได้กลับบ้านนะคะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเนาะที่เราแบบอยากจะ ได้กลับบ้านกันนะคะ จะได้พักผ่อนกันแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพเที่ยวทะเล ภาพเที่ยวทะเลนะคะ เห็นไหม เขาจะมีการใส่ปลาฉลามปลาวาฬไปด้วย เพื่อให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อเจดีไซน์ หรือว่าคนกำลังเล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ สีสันของภาพก็เป็นสีสันสดใสสวยงามนะคะ เห็นไหมก็จะมีการแบบอาบแดด มีปูผ้าแบบกำลังปิกนิกอยู่นะคะก่อเจดีไซน์เล่นห่วงยาง เล่นบอลนะคะ ภาพเทศกาลหรือประเพณีต่างๆนะคะ เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาลหรือประเพณีต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจและภาคภูมิใจสนุกสนานนั่นเองค่ะ เช่น ภาพวันปีใหม่ ภาพวันคริสต์มาสนะคะ หรือว่าภาพวันลอยกระทง ภาพวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างภาพกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะก็คือภาพปาร์ตี้วันเกิด แน่นอนว่าส่วนประกอบของภาพนี้นะคะก็คือมีคนกำลังปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะคะ เหยียบลูกโป่งนะ เป็นที่นิยมกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพงานบวช ส่วนประกอบของภาพเนี่ยก็จะมีคนเหมือนกำลังแห่นาคอยู่ใช่ไหมคะ ดูแล้วเนี่ยสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะกำลังเต้นกันอยู่นั่นเอง ต่อไปค่ะ ภาพเล่นน้ำสงกรานต์จุดเด่นของภาพนะคะก็คือปืนฉีดน้ำใช่ไหมคะ หรือว่า คนกำลังสาดน้ำนะคะ ถือขันสาดน้ำนั่นเอง นี่คือเป็นจุดเด่นของภาพเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ เห็นไหม กำลังแบบสนุกสนานกันเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวนะคะ ภาพประเพณีลอยกระทงนะคะ จุดเด่นของภาพนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีกระทงนะคะ แล้วก็คนที่กำลังลอยกระทงอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าในภาพเนี่ยมีแค่แม่น้ำไม่มีกระทงนะคะ มันก็จะสื่อไม่ได้ว่าเป็นภาพประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ ภาพลอยโคมนะคะ จุดเด่นของภาพเนี่ยก็ต้องมีโคมอยู่แล้วนั่นเอง ต่อไปค่ะ เรามาดูหลักการวาดภาพจากประสบการณ์กันค่ะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หลักการวาดภาพจากประสบการณ์นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย เด็กๆรู้ไหมว่าเราต้องทำยังไงก่อนคะลูก เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราจะต้องกำหนดเรื่องก่อนนั่นเอง เราจะต้องมีการคิดเรื่องขึ้นมาก่อนนะคะ สมมุติว่าคุณครูลักษ์เนี่ยมีการคิดเรื่องว่าอยากจะวาดรูปทะเล ก็ต้องคิดมาแล้วว่าภาพทะเลเนี่ยต้องวาดอะไรลงไปบ้าง เป็นส่วนประกอบของภาพนั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆเนี่ยกำหนดเรื่องคิดเรื่องได้แล้วนะคะ ก็ต้องคิดรายละเอียดของภาพด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราคิดเสร็จแล้วนะคะ ได้ภาพแล้วก็ทำการร่างภาพนะคะ ให้เห็นภาพรวมเบาๆ โดยใช้ดินสอในการร่างนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็ค่อยๆลงเส้นหนักเลยค่ะเพื่อให้เส้นเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะก็ทำการระบายสีนะคะ ให้เกิดความสมจริง ให้ตรงตามหัวข้อที่เราคิดไว้นั่นเองนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเก็บรายละเอียดค่ะ ตกแต่งภาพค่ะ ก็เป็นภาพที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ไปกันเลย คุณครูลักษ์มีกล่องปริศนาทั้ง 8 กล่องนะคะ โดยในกล่องนี้จะมีคำถามซ่อนอยู่นั่นเอง เด็กๆเลือกมาค่ะ กล่องแรก เอากล่องไหนดีคะ กล่องหมายเลข 3กล่องหมายเลข 3 คำถามแรกค่ะ ภาพการสาดน้ำเกี่ยวข้องกับประเพณีใดคะเด็กๆ การสาดน้ำ การสาดน้ำ เกี่ยวข้องกับอะไรนะ สงกรานต์นั่นเองค่ะ เย้ ต่อไปค่ะ ต่อไป เอากล่องไหนดีคะ กล่องที่ 6 ค่ะ กล่องที่ 6 การวาดภาพประเพณีลอยกระทง ควรเน้นที่ภาพใดคะ จะเป็นวัดหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นแม่น้ำ เอ๊ะ คนลอยกระทง ถูกไหมคะ ต้องเป็นคนลอยกระทงนะคะ เราต้องเน้นกระทงหรือว่าคนลอยกระทงนั่นเองค่ะ ต่อไป กล่องไหนดีคะเด็กๆ กล่องที่ 4 ค่ะ กล่องที่ 4 จากภาพคือภาพเหตุการณ์ใด ข้อนี้ตอบอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ข้อนี้ตอบ ภาพงานเลี้ยงวันเกิดนั่นเองค่ะ เย้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคค่ะ ต่อไป กล่องที่ 1กล่องที่ 1 ถามว่า ข้อใดคือขั้นตอนแรกของการวาดภาพประสบการณ์ค่ะ อะไรนะที่เป็นขั้นตอนแรกเดี๋ยวครูลักษ์ใบ้ให้ เป็นขั้นตอนก่อนร่างภาพ แน่นอนว่าต้องตัดข้อ A ออกแล้ว เหลือข้อ B กับข้อ C ค่ะ ข้อนี้ตอบกำหนดเรื่องราวนั่นเองค่ะ เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ต่อไปค่ะ กล่องที่ 7 ละกัน กล่องที่ 7 ข้อใดคือภาพงานประเพณีค่ะ อันไหนนะคือภาพงานประเพณีคะเด็กๆ เป็นภาพปลูกต้นไม้หรือเปล่า เป็นภาพลอยกระทงนั่นเองค่ะ เย้ ต่อไปค่ะ ต่อไป กล่องที่ 2 ค่ะ กล่องที่ 2 ถามว่า การร่างภาพต้องใช้อุปกรณ์ในข้อใดคะเด็กๆ การร่างภาพต้องใช้อุปกรณ์ในข้อใดคะ ข้อนี้ตอบ ดินสอค่ะ เย้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เหลืออีก 2 กล่อง หมายเลขไหนดีนะ เอาหมายเลข 5 ก่อนละกัน หมายเลข 5 คำถามก็คือ การวาดภาพจากประสบการณ์ ต้องอาศัยข้อใดคะ การวาดภาพจากประสบการณ์ ต้องอาศัยข้อใด ข้อนี้ตอบ ความอะไรคะเด็กๆ ความจำค่ะ เราต้องมีความจำนะคะ ถึงจะวาดภาพประสบการณ์ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว กล่องที่ 8 ค่ะ คำถามคือ ข้อใดเป็นภาพจากประสบการณ์ ข้อใดเป็นภาพจากประสบการณ์คะเด็กๆ ข้อ A ภาพเมืองในอวกาศ ข้อ B ภาพเทพเจ้าต่างๆ ข้อ C ภาพไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะเด็กๆ ข้อนี้ตอบ ภาพไปเที่ยวสวนสัตว์นั่นเองค่ะ เย้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถูกทั้ง 8 ข้อเลย เย้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องการวาดภาพจากประสบการณ์ เด็กๆ สามารถนำเอาความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลักษ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย